สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ Art CleanicCar นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการกำจัด คราบยางมะตอยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าคราบยางมะตอยเนี่ยมันเกิดจากการ เป็นการก่อสร้างนะครับมันเกิดจากน้ำยางนะฮะ น้ำยางพวกนี้มันเกิดจากปิโตรเลียมก็คือกาก พวกน้ำมันนะฮะที่เอามาทำผสมกับหินผสมกับกรวดนะครับแล้วก็มาราด นะครับบนถนนก็เรียกว่ายางมะตอยนะครับ ยางมะตอยเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะติดรถเราได้นะครับเนื่องจากถ้าเราขับรถไปในเขตที่เขาทำการซ่อมแซมถนนนะครับมีการลาดยางมะตอยมีอะไรเงี้ยเวลาเราขับนะครับล้อเรามันก็จะปั่น ตัวยางมะตอยเนี่ยบนพื้นถนนเนี่ยขึ้นมาบนรถเรานะครับทำให้มีสภาพเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆครับ เห็นไหมครับว่าจะสังเกตว่าจะเป็นจุดสีดำๆน้ำตาลน้ำตาลพวกนี้นะฮะติดบริเวณชายล่างของรถนะครับ หลายคนนะครับยังเข้าใจ ผิดอยู่นะครับ กับการจัดการยางมะตอย นะฮะบางคนใช้การลูบดินน้ำมันในการเคลียร์ในการขจัดคราบยางมะตอยนะฮะ ผมบอกก่อนว่าดินน้ำมันเนี่ย นะครับมันสามารถลบยางมะตอยได้จริงหรือเปล่าก็สามารถลบได้นะครับแต่ เราจะไม่แนะนำให้ใช้นะครับเพราะว่าการที่จะใช้ดินน้ำมันนะฮะลูบไปที่ตัวยางมะตอยเนี่ยมันมีโอกาสสูงมากเลยนะครับที่ตัวยางมะตอยเนี่ยจะติดนะฮะบน ดินน้ำมันของเรานะครับทำให้ดินน้ำมันของเราเนี่ย สกปรกนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับอาจจะ มีเศษหินดินทรายที่มันติดอยู่กับตัวยางมะตอยเนี่ยเข้าไปอยู่ในดินน้ำมันนะฮะทำให้ดินน้ำมันเนี่ยมีเศษทรายเวลาเราลูบไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดรอยขีดข่วนได้นะครับวิธีการจัดการกับยางมะตอยนะฮะต้องจัดการให้ถูกต้องนะครับยางมะตอยเป็นปิโตรเลียม นะฮะเป็นตระกูลของน้ำมันการที่จะจัดการ ตระกูลของน้ำมันหรือออยนะครับหรือพวกปิโตรเลียมต่างๆได้ก็คือ นี่ครับ solvent ครับตัว solvent เนี่ยนะฮะจะไปทำละลายตัวยางมะตอยได้ดีมากนะครับทำให้ ฉีดไปปั๊บมันจะละลายแบบนี้ครับวิธีใช้นะครับ เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็คือยางมะตอยเพียวๆแล้วนะฮะผมก็อัดฉีดพวกเศษหินดินทรายออกไปเยอะมากๆนะครับเหลือเพียงแค่ยางมะตอยนะครับที่น้ำมันไม่สามารถละลายออกได้นะครับเราก็ใช้ตัว นี่ครับเป็น solvent นะฮะ คือสารทำละลายนะครับลองสังเกตว่าผมฉีดไปเนี่ย เห็นไหมครับ ถ้าเป็นยางมะตอยเนี่ยนะฮะก็จะแบบมีลักษณะเยิ้มๆนะครับ เนี่ยนะเห็นไหมฮะ นี่ครับ เขาก็จะเยิ้มๆเป็นน้ำไหลมาเลยนะครับ อันนี้มันก็ไหลไปเยอะแล้วครับจะไหลลงพื้นไปแล้วเนี่ยครับ นี่ฮะ นี่ครับมันก็จะไหลๆนะฮะ นี่ครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ โอเคครับพอเราฉีดจนยางมะตอยมันเริ่มนุ่มมันเริ่มนิ่มแล้วนะฮะมันละลายแล้วนะครับเราก็มาใช้ตัวนี้ฮะ ผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับเราจะพับ นะฮะเป็นแบบประมาณนี้นะครับ เวลาเราถูนะฮะผมแนะนำให้ถูไปในทางเดียวนะครับอย่าถูวนนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับนี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับพอถูด้านนี้เสร็จปั๊บนะครับกลับด้านนะครับ กลับด้านของผ้านะครับ แล้วฉีดน้ำยาใหม่ นะครับ แล้วก็ ค่อยๆเช็ดนะครับลูบเบาๆนะครับไม่ต้องลูบแรงนะครับ ลูบเบาๆนะฮะ เห็นไหมฮะ ลูบเสร็จปั๊บ กลับด้านนอกด้านในนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงเวลาเราลูบไปนะครับมันอาจจะมีเศษหินดินทรายติดไปอยู่กับเจ้าตัวผ้านะครับทำให้ผ้าเราเนี่ยมีเศษหินทรายได้อยู่ด้านในเนื้อนะฮะแล้วเวลาเราลูบไปลูบมาเนี่ยทำให้เกิดริ้วรอยอีกนะฮะเราก็ลดทำให้มันเกิดรอยน้อยที่สุดนะครับก็คือการกลับด้านผ้าไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ เริ่มออกเลยเห็นไหมครับ ยังไม่ออกก็ใช้น้ำยาครับ วิธีของผมเนี่ยก็คือง่ายๆครับหลักการของผมง่ายๆคือพยายามใช้น้ำยาให้เยอะที่สุดนะฮะให้มากที่สุดเราจะไม่ใช้การถูเยอะนะครับเพราะว่าการถูแล้วมีโอกาสที่จะเกิดรอยแต่ถ้าใช้น้ำยาช่วยเนี่ยนะครับมันจะทำให้ พวกคราบต่างๆเนี่ยมันออกตัวได้เร็วนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยเสี่ยงนะครับแล้วก็ไม่ต้องมานั่งขัดบ่อยๆนะครับ นี่ครับ ดำเลยข้างล่างนะฮะเต็มเลยมันละลายนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราทำแบบนี้แล้วนะครับมาดูว่าตัวยางมะตอยได้เหลือน้อยบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ตัวน้ำยาคลีนผิวนะครับมาลงอีกทีมาเก็บอีกทีนะครับ เนี่ยฮะเห็นไหมครับละลายไปเยอะแล้วนะครับเนี่ย นะครับ โอเคครับเดี๋ยวสักพักเราจะมาทำการเอาน้ำยาคลีนตัวน้ำยาคลีนผิวมาแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นน้ำยา ขัดละเอียดนะครับดูนะฮะเวลาลงนะฮะนะครับเราก็จะมาเก็บไปตามที่มันเป็นจุดๆนะครับที่มันยังหลงเหลืออยู่อันนี้เราค่อยๆถูได้นะครับ เพื่อเก็บดีเทลต่างๆนะครับเพราะว่าตัวเนี้ย พวกหินดีไซน์เนี่ยออกไปเยอะมากเลยนะครับอาจจะมีเหลือแค่นิดหน่อยนะฮะ ซึ่งเราก็สามารถใช้วิธีการเช็ดถูได้แล้วนะครับ นะครับค่อยๆเช็ดครับ ค่อยๆเก็บ นี่ครับ ยอดครับ นี่ครับมาดูเลยครับหลังจากที่เราใช้ตัวน้ำยาขัดละเอียดนะครับตัวน้ำยาขัดคลีนนะครับ นี่นะครับ อ้าวยังมีจุดนี้อยู่นะครับยังดื้ออยู่ นี่ ค่อยๆเช็ด เรียบร้อยครับ นี่ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับวิธีการจัดการ คราบยางมะตอยและจัดการพวกจุดยางมะตอยที่แข็งๆนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีปัญหาเรื่องรถยนต์นะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เพจ CleanicCar Channel นะครับหรือจะติดต่อผมเองนะครับกับอาจารย์อาร์ต CleanicCar นะครับผมยินดีให้คำปรึกษาและฝากอย่างนะครับสำหรับคนที่อยากจะขัดสีอย่างมืออาชีพและสามารถรับงานได้หารายได้เสริมได้นะครับ สามารถลงคอร์สเรียน กับอาจารย์อาร์ตได้นะครับผมสอนตั้งแต่ล้างรถจนถึงส่งงานให้ลูกค้านะครับผมบอกเลยว่าการทำรถทุกขั้นตอนมันมีเรื่องราวของมันนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์อาร์ตขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ